Love สาม love สามค่ะดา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  ใกล้จะ30ก็คือตรงนี้แดดส่องแล้วพี่ก็จะย้ายมุมเข้าบ้านค่ะย้ายมุมเข้าบ้านแล้วค่ะ AS ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆค่ะ แดดส่องแดดส่อง เหลืออีก1 นาทีค่ะอีก1 นาทีค่ะเออดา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 พักผ่อนได้เลยเดี๋ยวพี่ก็ลงแล้วค่ะเนี่ยค่ะครบ30 นาทีแล้ว โอเคค่ะเพราะว่าเพื่อนบ้านข้างหน้าเขา เดินไปเดินมาก็เกรงใจเขาเนาะ เกรงใจเขาอ่ะ โอเคเนาะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆค่ะ เอเอขอบคุณมากๆค่ะสติกเกอร์รัวๆอ่ะลืมใส่ประแจให้ดาด้า มัวแต่ทักทายลืมใส่ประแจให้ดาด้าขออภัยด้วยค่ะดาด้า AS AS สวัสดีดาด้าค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ AS ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆค่ะที่ช่วยดันสติกเกอร์ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ โอเคค่ะขออนุญาตนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอมาภรณ์จะไปทำธุระด้วยค่ะ ขอบคุณ AS มากๆค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณน้อง